ไงพระเอกหน้าหล่อดันไปทำปากปีจอใส่ทายาทสื่อ
เป็นไรลูก เป็นไรพิงกี้
ยักษ์ เลยมีฮอตไลน์สายตรงผู้ใหญ่
เป็นไรลูก
ฝั่งสื่อ ยักษ์โทรสายหาผู้บริหารระดับสูงของต้นสังกัดไกล่เกลี่ยกับพักใหญ่ผู้บริหารเลยสั่งถอดพระเอกหน้าหล่อมาซะอย่างนั้นถือเป็นการทำโทษที่ทำตัวไม่ดี
เป็นไรลูก
ส้มนะฮะจะหล่น นะฮะส้มจะหล่นโชคอยู่ในมือแท้ๆดันหลุดไปหน้าตาเฉยนี่แหละผลของความปากมอมท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาจะบอกว่านางเอกโคกระบือนางแบบโคกกระโคน กับนางแบบหน้าหวานเนี่ยคือมีการล่อลวงเอาไปให้ นักธุรกิจข่มขืนเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังแต่อย่าลืมนะฮะงานที่ดีที่สุดสำหรับปีนี้ก็คืองานเซ็นทรัลอินเตอร์เนชั่นแนลอวอร์ดงานใหญ่
แสงอ่อนแสงหวาน หนู พิงกี้หนูเป็นไรลูก <laughs> เสียงหวาน โอ้ยโอ้ย แมวผู้น่าสงสาร